อ้ำกินข้าวแล้วหายใจแรงๆอ่าเออเอาพี่มีกินหมูแล้วหายใจแรงๆด้วยทำไมต้องดูลมครับ
ก็
ลมเพื่อ
เพื่อใจ
ใจ
ตอนคือถ้าเราฝัน ถ้าไม่อยากฝัน ลมเพื่อ
ใจไม่ใช่
ใจ
ถ้าเราคิดเยอะ ก็ให้เราสังเกตลมหายใจของเราว่ามันเข้าหรือมันออก ถ้าเราสังเกตลมหายใจแล้วเราก็ตามดู ตามดูว่าขณะนี้มีความคิดเข้ามาแทรกไหม ถ้าความคิดมาแทรก เราก็ต้องรู้ว่ามันคิดนานหรือคิดแป๊บเดียว ตามดูมัน เสร็จแล้วเราก็พยายามตั้งใจหรือพยายามนะ พยายามที่จะต้องดูลม เพื่อที่จะดูลมให้ได้นาน ตามดูลมให้ได้นานๆนั่นแหละ พอเราดูลมปุ๊บลมเพื่อใจ